สวัสดีครับ พาพี่น้องส้ม ชมวิว ยามเช้าๆ อากาศเย็นๆพี่น้อง เดี๋ยวนี้หนาวเลยพี่น้อง เย็นๆฟังเสียง ฟังเสียงผมครับพี่น้องเสียงแหบๆทำท่า อาการของ ไก่วัดสิมายามนะพะจักเสียงแหบๆแล้วพี่น้อง พาชมบรรยากาศ น้ำไห้น้ำนาพี่น้อง กำลังย่างเดินทางเมื่อหน้าได้พี่น้องกันนี่ ออกกำลังกายไปน้ำ พาพี่น้องชมวิวไปน้ำ แถวนี้เป็นต้นมะม่วงหิมพานต์ ยอดกำลังอ่อน เป็นหน่วยดีเลยพี่น้องต้นนี้ เป็นหน่วยดีหน่วยดก มะม่วงหิมพานต์ต้นนี้ อันนี้คือต้นจิก ต้นจิกเดี๋ยวไปเฮ็ดเสาเฮ็ดเสา เสาเฮือน เสาโชว์ หน้าบ้าน สวยงามพี่น้อง นี่ต้นมะม่วงหิมพานต์ เฮ้ยคือครึ้มแท้ แสงบ่ดี แถวบริเวณก็ บ้านในยาไว้ตัดหิวะพี่น้อง อันนี้ยานี่ยาเขาไม่ได้เดบ่ได้บ่ได้บ้านเลยพี่น้องมันเกิดเอง ตัดให้งัวเรื่อยไรก็มันก็บ่ค่อยปง หญ้า กิมนี่สีม่วง จักหน่อยก็เจ็บ แม่งม่วงแล้วขายพี่น้อง หน่วยพันมีอยู่ จักหน่อยนี่ ก็เป็นดอก พุ่นเบิ่งยอดมัน ยอดกำลังอ่อน จักหน่อยก็เป็นดอก พอได้ใส่เงินใส่ทองนำได้พี่น้องต้นมะม่วงหิมพานต์ ไว้รักษายาก ก็คือปลูกปลูกมัน ปลูกมันสำปะหลังนี่ลงทุนหลายพี่น้อง ปลูกมะม่วงหิมพานต์เนี่ยลงทุนบ่หลาย เวลาเก็บก็อยู่ในร่มไม้ บ่ฮ้อนแดดพี่น้อง เฮ็ดมันนี่ตากแดดเมื่อยก็เมื่อยเด้อพี่น้อง เทิงจ้างคน ลงทุนหลาย ได้เงินหลายแต่ว่าหักค่าใช้จ่ายออกแล้วก็ บ่เท่าไหร่ดอกพี่น้องเอ้ย สู้บักม่วงหิมพานต์บ่ได้ คอยเก็บคอยนั่งเด่นนำร่มไม้ก็ พอได้เงินอยู่ โลสามสิบบาทสี่สิบบาท ก็ดีพี่น้อง ราคาดีอยู่ส่ำนี้ สวัสดีครับ